สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีพี่น้อง น้องปูเป้ไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งมา อ้ายเลาบอกว่าน้องปูเป้ครับ อ่า ถึงจะใช้น้ำหอมแต่ว่าคันบ่หล่อผู้สาวก็บ่มักคือเก่า น้องปูเป้จะบอกว่าอ้ายเป็นความผิดที่เป็นความคิดที่บ่ถูกต้องหลายหลาย ถึงอ้ายจะบ่หล่อแต่สิ่งที่อ้ายต้องมีนั่นคือเสน่ห์ แล้วก็กลิ่นตัวเป็นเสน่ห์ที่อ้ายจะ อ่า สามารถเพิ่มความมั่นใจให้อ้าย แค่อ้ายฉีดน้ำหอมนั่นก็อ้ายมีเสน่ห์ขึ้นมาแล้วหลายเติบเลยเด้อทุกคน น้องปูเป้จะบอกว่าเป้อะเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งเลยที่บ่ได้เบิ่งว่า อ่า ต้องมักผู้บ่าวคนหล่อ หล่อคักหล่อแน่ ต้องมักแบบผู้ชายหล่ออย่างเดียว ผู้หญิงบางเทื่อก็บ่ได้มักผู้ชายหล่อ แต่ว่ามองผู้ชายแบบที่เรื่องกลิ่นตัวแล้วก็เรื่องเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเสน่ห์น่ะคืออิหยัง เสน่ห์เรื่องกลิ่นตัวอะพี่น้องสำคัญ เพราะว่าเวลาไปอยู่ใกล้อะ อุ๊ย ผู้ชายผู้นี้คือแบบตัวหอมแท้อะ คือแบบมีเสน่ห์ คือแบบเป็นตาใกล้ เป็นตาหอม เป็นตาดูแลเจ้าของอะ เพราะฉะนั้นน่ะน้องปูเป้ว่า สิ่งที่ผู้ชายต้องมีเลยอะคือเรื่องกลิ่นตัวหอม เรื่องกลิ่นตัวที่มัน มันดีอะทุกคน เราจะแบบว่า อย่า อยากให้อ้ายเลาคิดใหม่เนาะ นั่นล่ะที่เป้ว่า อ่า สิ่งที่อ้ายเลาบ่มั่นใจเลยคือ คือเรื่องของความของหน้าตาเลาบ่หล่อ แต่ว่าเป้ว่าคน คนบ่หล่ออะก็เจ้าชู้ก็มีเดะทุกคน เป้ว่ามันบ่เกี่ยว เพราะฉะนั้นน่ะ เสน่ห์คือเรื่องสำคัญ น้ำหอมสิช่วยให้อ้ายมั่นใจขึ้น ไปไสมาไสผู้สาวก็ทัก ผู้สาวก็บอกว่าคือตัวหอมแท้ มันก็เฮ็ดให้อ้ายมั่นใจขึ้น โดยเฉพาะเป้เนี่ยก็เคยแบบว่ามักแบบว่ามักคนที่บ่ได้ อ่า บ่ได้หน้าตาต้องหล่อทุกคน แต่ว่าเขาดูแลเจ้าของ กลิ่นตัวเขาหอม กลิ่นตัวเขาแบบ เฮ้ย เป็นผู้ชายที่กลิ่นตัวหอม ดูแลเจ้าของอะ คือมันมีเสน่ห์มากมากสำหรับเราอะ มันเฮ็ดให้เราอยากอยู่ใกล้อยากหอมเขาตลอด โดยเฉพาะสิบอกไว้เลยว่าอ้ายต้องเปิดใจ น้ำหอมน้องปูเป้ช่วยอ้ายได้แน่นอน อันนี้คือบ่ได้ขายของ อันนี้คือเว้าอีหลี เพราะว่าหลายคนซื้อไปแล้วบอกว่าแฟนอ้ายมักคักกลิ่นตัว อ่า กลิ่น อ่า น้ำหอมน้องปูเป้อะ คือแบบเฮ็ดให้แบบแฟนอ้ายมากอดมาหอมอ้ายหลายขึ้น นั่นล่ะเขาเอิ้นว่าเสน่ห์ของผู้ชายที่ควรมี พลาดบ่ได้เลยก็คือกลิ่นตัวเด้อพี่น้อง มันสำคัญหลายหลาย แล้วน้ำหอมน้องปูเป้นี่คือระงับกลิ่นตัว เพิ่ม อ่า เพิ่มกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ให้เฉพาะคน คือแบบเพิ่มเสน่ห์ให้อ้ายได้แน่นอน รับรองอ้ายสิมั่นใจหลายขึ้นคักเด้อ ต้องใช้น้ำหอมน้องปูเป้บอกเลย หน้าตาบ่เกี่ยว แต่ว่ากลิ่นตัวคือเรื่องสำคัญเด้ออ้ายเด้อ น้ำหอมน้องปูเป้ช่วยอ้ายได้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องปูเป้นี่บ่ได้มักผู้ชายแบบหล่อเดะ มักผู้ชายแบบ กลิ่นโตหอม กลิ่นโตที่แบบมีเสน่ห์อิหยังจั่งซี้เด้อ อย่าลืมน้ำหอมน้องปูเป้เด้อ กลิ่นผู้ชายกลิ่นนี้ใส่แล้วคือแบบผู้สาวมักผู้สาวติดแน่นอนเด้อจ้าเด้อ ฝากไปบอกอ้ายเลานำเด้อทุกคน เสน่ห์คือกลิ่นโต คือต้องมาอันดับหนึ่ง เพราะว่าคนที่คนบ่ได้หล่ออะ แต่เจ้าชู้ก็มีเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย